ทนายตั้มพร้อมช่วยอัจฉริยะมีเงื่อนไขเดียวเชื่อคงมีหลักฐานไม่กล้าโกหกสังคม ล่าสุดทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกล่าวว่าที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนายอัจฉริยะเพราะค้านสายตาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีนายอัจฉริยะในหลายคดีติดต่อกันเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งแม้จะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาตั้งแต่ปี 2561 แต่วันนี้ขอลืมเรื่องบาดหมางในอดีตกับนายอัจฉริยะเพราะอยากร่วมพิสูจน์ความจริงเรื่องการเสียชีวิตของแตงโมแบบมีเงื่อนไขอย่างเดียวคือนายอัจฉริยะต้องมีหลักฐานเด็ดที่เห็นว่ามีมีดกรีดขาหรือมีการรับสารภาพของคนบนเรือที่บ่งชี้ได้ว่าเป็นการฆาตกรรมจริงเนื่องจากหลักฐานดังกล่าวจะทำให้สู้ชนะทุกคดีและสามารถทำให้เรื่องจบได้โดยไม่มีข้อกังขาโดยพร้อมช่วยในส่วนที่เป็นคดีกับตำรวจอยู่ในตอนนี้แต่ในส่วนการฟ้องร้องหมิ่นประมาทคุณแม่พนิดาจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วยส่วนตัวมีความเชื่อมั่นในตัวนายอัจฉริยะว่าน่าจะมีหลักฐานเด็ดอยู่จริงและไม่เชื่อว่าจะกล้าโกหกต่อสังคมซึ่งอย่างไรก็ตามจะให้คนกลางนัดหมายนายอัจฉริยะในวันพฤหัสบดีที่ 23 มิถุนายนนี้เพื่อมาตรวจสอบหลักฐานเด็ดที่นายอัจฉริยะกล่าวอ้างซึ่งหากมีอยู่จริงแล้วนายอัจฉริยะไม่กล้าเปิดตนก็พร้อมที่จะพลีชีพเปิดเผยให้เองส่วนประเด็นการออกมาช่วยเหลือนายอัจฉริยะจะเป็นการขัดกับทนายเดชาหรือไม่ทนายตั้มพูดชัดยอมขัดใจทนายเดชาแต่ในส่วนเรื่องที่เคยดีต่อกันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ